สวัสดีวัยรุ่น โอ้โห กว่าจะหาเวลามาอัดพอดแคสต์ได้นะครับ แค่พอดแคสต์เดี๋ยวนี้ยังทำยากเลยเนอะ แม่การเป็นอาจารย์นี่ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ เออบ่นนิดนึง รอบนี้มาแปลกหน่อยนะครับ แปลกหน่อยเนาะ สอนสถาปัตย์อย่างไรดี เออ จริงๆคำถามนี้นะ อาจารย์ควรจะเป็นคนตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบร่วมกันมากกว่าใช่ปะ แต่ ช่องผมอะมันทำมาเพื่อวัยรุ่นน่ะ ผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะครับ ก็คุยกับวัยรุ่นนี่แหละ <laughs> พวกเราอยากรู้กันไหมว่าเราถูกสอนวิชาสถาปัตยกรรมด้วยแนวคิดแบบไหนกันอยู่ อ่า จะไปรู้ได้ไงใช่ไหม เราก็สอบเข้ามาสมัครเข้ามาเห็นว่าเท่ดีก็เรียนไป <laughs> แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าตอนผมผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแหละ น่าจะเป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละ ก็เรามันวัยรุ่นใช่ปะเราพุ่งไปข้างหน้านะครับ ไม่ค่อยได้ตั้งคำถามกับอะไรรอบตัวเราเท่าไหร่ พอตั้งคำถามก็เหมือนจะมีคนมากดเราไว้ ให้เราลืมคำถามมันไปเนาะ แล้วก็ปล่อยคำถามนั้นหายไปกับกาลเวลานะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนด้วยเนี่ย จะยกมือถามอาจารย์ก็กลัวผิดใจกันอีกใช่ปะ เออ มันก็ดึงๆกันตึงๆกันเงี้ยแหละ แต่ในฐานะคนเรียนนะครับ ฐานะผู้บริโภคเนี่ย เราควรรู้ป่ะว่าว่าสิ่งที่เราจะได้รับ สิ่งที่เราจะถูกสอนถูกฝึกเนี่ย มันคืออะไรใช่ป่ะ เออ วันนี้ผมเลยเอาประเด็นการถกเถียงเรื่องการเรียนการสอนมาเล่าให้ฟังกันนะครับ อ่ะ เริ่มเลย คนนี้นะครับชื่อว่า James Thompson เนาะเขาทำ thesis ปริญญาเอกของเขาชื่อว่า Becoming an Architect Narrative of Architectural Education นะครับ คือเขาทำ thesis เกี่ยวกับการเรียนการสอนสถาปัตยกรรมนี่แหละนะ แบบว่าคนหนึ่งคนเนี่ยจะกลายมาเป็นสถาปนิกได้ยังไง จากคนที่ไม่รู้เรื่องสถาปัตยกรรมเลยเนี่ยจะกลายมาเป็นสถาปนิกได้ยังไง อะไรแบบนี้นะครับโหแค่คำถามวิทยานิพนธ์ก็โหดจัดแล้วใช่ปะ เริ่มต้นเลยนะเขาก็โขดนะครับ โขดความคมคนอื่น มาก่อนเลยว่า สถาปนิกเนี่ยฝึกอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องเป็นมันด้วยเนาะ อันต่อมาการเป็นสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียวนะครับ แต่ต้องเป็นชีวิตจิตใจด้วย อันสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่นักเรียนเรียนจบมาแล้วเนี่ยจะเป็นสถาปนิกเนี่ยนะ ต้องตอบคำถามว่าจะไปไหน จะทำอะไรแล้วก็จะเป็นอะไร โอ้โห เป็นไง มีความคลุมเครือสูงนะครับคำว่าเป็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนาะคือทั้งสามอันเนี่ยเขาพูดถึงการสร้างตัวตนทั้งหมดเลยนะครับ คือว่าสถาปนิกเนี่ยมันไม่สามารถปั๊มปั๊มออกมาเหมือนกันทุกคนได้ใช่ปะ มันต้องสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วมันจะส่งผลต่อการเรียนการสอนสถาปัตยกรรมด้วยนี่แหละ การศึกษาวิชาสถาปัตยกรรมแต่เดิมเลยนี่นะ เลยต้องการสร้างสถาปนิกที่เป็นดาวเด่นนะครับ Great Tect อ่ะเคยได้ยินไหมผู้มีพรสวรรค์ด้านออกแบบว่างั้นเหอะ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ติดความเป็นอีโก้ออกมาด้วยใช่ไหม เราเลยไม่ได้ถูกฝึกให้สร้างทีมหรือฟอร์มทีมเท่าไหร่นะครับ ก็ถูกฝึกมาให้เป็นดาวเด่นน่ะให้ภาคภูมิใจอ่ะเนอะอันนี้มันไม่ใช่ที่ไทยอย่างเดียวนะครับ ที่อื่นเขาก็เป็นกันเนาะ แต่ว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนเว้ยมันมีการข้ามศาสตร์ข้ามสายอาชีพกันชุลมุนไปหมดใช่ไหม ก็มีการพัฒนาการเรียนการสอนแบบผสมผสานกับสายอื่นเข้ามาเพื่อปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่ของสถาปนิกในปัจจุบัน คือการสอนแบบนี้เนี่ยมันก็ดีนะครับที่วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยจะได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับค้นหาตัวอย่างก่อนเรียนจบอะไรแบบนี้ แต่มันก็เริ่มขัดแย้งไว้คือเรารู้ว่าสถาปนิกเนี่ย ควรจะเป็น Master Builder ใช่ป่ะหรือว่าเป็นผู้รังสรรค์นะเป็นผู้ออกไอเดียผู้นำทางความคิดในการสร้างสถาปัตยกรรมใช่ไหมครับ แต่งานที่มีอยู่ในตลาดอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยเว้ยยิ่งออฟฟิศใหญ่ๆนะ หน้าที่ยิ่งแบ่งแยกกันชัดเจนนะครับ Draftman Spec แบบ Clear Detail หรือแม้แต่เคลียร์ประตูอย่างเดียวเคลียร์หลังคาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ แล้วเราเนี่ยควรจะสอนยังไงดีใช่ปะควรจะสอนเป็นแนวเดิมไหมคือเป็นแนว Great Tech อะไหมหรือสอนให้รู้เฉพาะทางไปเลย Expert เป็นเรื่องๆไปเลยจะได้มีงานมีกินกันอย่างชิวๆอะไรเงี้ย มันก็พูดยากนะครับถ้าเกิดว่าเน้นทางใดทางหนึ่งเนี่ยฝึกแต่ Great Tech เลยมันก็ไม่มีคนมาทำงานมาเติมเต็มอุตสาหกรรมสถาปัตยกรรมใช่ไหมฝึกแต่คนเฉพาะทางเนี่ยแล้วมันจะมีสถาปัตยกรรมดีๆออกมาได้ยังไงใช่ปะคือในฐานะผู้สอนนะครับจะหวังพึ่งโชคชะตาให้นักศึกษามันเป็นสถาปนิกที่ยิ่งใหญ่ด้วยตัวเองเนี่ย มันก็คงไม่คาดหวังกันอย่างนั้นนะเนาะมันก็ต้องปั้นขึ้นมานะครับองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็เยอะเหลือเกินใช่ไหมทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งความงามมนุษยศาสตร์รวมถึงหน้าที่ของสถาปนิกที่เปลี่ยนไปในหลากหลายสถานการณ์ด้วย เช่นว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราก็เป็นช่างฝีมือสักพักหนึ่งเราก็เป็นศิลปินเดี๋ยวก็ให้เป็นผู้บริการ เดี๋ยวก็เป็นนักธุรกิจอะไรแบบนี้ มันงงเว้ยมันสับสนเว้ยคือ โรของสถาปนิกนี่มันมีหลายแบบหลายสถานการณ์มากอะไรเงี้ย แล้วยิ่งพอรู้เยอะรู้กว้างแล้วเนี่ยยิ่งเจออาชีพข้างเคียงที่ใช้ความรู้แล้วก็ทักษะที่เรียนมาไปทำแล้วได้ตังค์เยอะกว่าก็มีอีกใช่ป่ะสับสนกันไปใหญ่เลยใช่ป่ะอาจจะทำให้เรา suffer ตอนเรียนนะครับอาจารย์ก็เน้นทางนึงแต่เราก็อยากไปอีกทางนึงอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์เขาอินไปด้วยเนี่ยอินไปด้วยนะไปอีกทางนึงลืมตัวไปเนี่ยทั้งผู้สอนทั้งนักศึกษาเนี่ยมุ่งเน้นไปด้านอื่นจน หลงลืมความเป็นวิชาชีพที่มีบทบาทในการรับผิดชอบต่อสังคม สถาปนิกมันต้องรับผิดชอบต่อสังคมใช่ปะถ้าลืมไปเมื่อไหร่แล้วก็นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยเนี่ยแหละมันก็เป็นปัญหาทั้งหมดนะเนาะเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ ก็คงมีคนพยายามทำเรื่องพวกนี้อยู่แหละ แต่ก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากนักอะไรแบบเนี้ย ถ้าผมเจอหรือว่าผมทำได้เนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะ <laughs> ในข้อสรุปของเล่มนี้นะครับเขาจะพูดถึงคำว่าตัวตน มากๆเลยการสร้างตัวตนของนักศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสอนสถาปัตยกรรมเลยก็ว่าได้เนาะ ไม่ว่าเขาจะอยากเป็น Great Tect หรือเขาจะพอใจแค่การเคลียร์แบบเนี้ยนักศึกษาต้องตอบตัวเองได้นะครับแล้วอาจารย์ก็ต้องเปิดโอกาสแล้วก็พร้อมชี้นำให้นักศึกษาเป็นอย่างที่เขาอยากจะเป็นนะ คือทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาเนี่ยต้องเข้าใจทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสถาปนิกวิชาชีพทั้งความเป็นไปของอุตสาหกรรมความเป็นไปของโลกอะไรเงี้ยเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจแล้วก็ปรับตัวได้ดีเมื่อออกไปทำงาน ที่สำคัญคือต้องรักษาตัวตนไว้ได้ตลอดอายุการทำงานด้วย นะ เขายังบอกอยู่นะว่านักศึกษา จะเป็นสถาปนิกได้เนี่ย ไม่ใช่แค่เรียนจบเว้ยไม่ใช่แค่ฝึกงานเว้ย หรือไม่ใช่แค่การได้ใบประกอบวิชาชีพเว้ย แต่เป็นการเข้าสู่สังคมหรือแวดวงทางสถาปัตยกรรม คือทั้งบริบทการทำงานการเรียนเงี้ยมันต้องเจอสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพเนาะเกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมเนี่ย จนกระทั่งสามารถสร้างตัวตนขึ้นมาในสายงานที่ตัวเองอยากทำนั้นได้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวตนเหล่านั้นเนี่ยมันสร้างได้ จากการลงมือทำ <laughs> ฮ่าฮ่า การลงมือทำการเป็นอยู่การหาความเหมาะกับตัวเองแล้วก็การขึ้นอยู่กับมัน ภาษาอังกฤษคือ doing being becoming แล้วก็ belonging นะครับผมแปลไทยอาจจะไม่แม่นมากนะเอาตามฟีลที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องจิตใจเว้ยเรื่องจิตใจก็สำคัญเออเพราะว่าพอเราอยู่ในรั้วมหาลัยเนี่ยอาจารย์เขาก็ปล่อยใช่ปะให้เราออกแบบได้อย่างเต็มเหนียวเลยใช้ความอิสระในการเรียนรู้การทดลองความคิดสร้างสรรค์หรือจะสร้างนวัตกรรมอะไรในรั้วมหาลัยเนี่ยได้เต็มที่ จัดเต็มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแตกต่างจากงานจริงใช่ปะ พอเวลาทำงานจริงเนี่ยมันโดนข้อบังคับเต็มไปหมด ทั้งข้อจำกัดในการก่อสร้างข้อจำกัดจากลูกค้าข้อจำกัดจากราคาต่างๆอะไรเงี้ยไหนจะการเมืองในองค์กรอีกโอ้โหคือนักศึกษาเนี่ยมันเกิดความช็อก ความช็อค culture ขึ้นได้นะครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีโอกาสที่ ทำให้ตัวตนที่สร้างขึ้นมาตอนเรียนอยู่เนี่ยมันถูกสั่นคลอนเว้ยแล้วก็ไขว้เขวไป เพราะงั้นสิ่งที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือนักศึกษาเรียนรู้ผ่านการทำด้วยตัวเองเพื่อให้นักศึกษาสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเดินเส้นทางไหนต่อนะในทางกลับกันเนี่ยอาจารย์ก็ต้องสามารถชี้นำแนวทางในการประกอบอาชีพ เพื่อให้นักศึกษาสามารถทดลองทำงานแล้วก็เข้าสู่กระบวนการตัดสินใจนั้นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องลองทำบ่อยๆเนาะของแบบเนี้ย เล่าเฉยๆมันก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับ การเรียนการสอนวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ยมันมันไม่มีสูตรสำเร็จใช่ไหมของใครของมันนะครับทางใครทางมันเนาะคล้ายกันได้แต่มันก็ไม่เหมือนหรอกถูกปะ ถ้ามันมีสูตรสำเร็จในการเรียนสถาปัตย์เนี่ยคณะนี้มันคงไม่น่าหลงไหลเท่าที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เราจะเห็นสถาปนิกแบบเดิมๆเต็มไปหมดเลยจุดจบก็เดาไม่ยากเลยคือแย่งงานกันเองนะครับแข่งลดราคาเนาะ น่าจะเป็นสังคมที่น่าเบื่อมากๆเลยอ่ะเออ การทำจนกระทั่งกลายเป็นการคงอยู่เนี่ย Doing Being Becoming Belonging เนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อผสานความขัดแย้งแล้วก็ความซับซ้อนเหล่านี้เข้าด้วยกันเว้ยก่อรูปเป็นจุดยืน หรือว่าตัวตนของเราของนักศึกษาเนี่ยในการประกอบอาชีพได้ ก็ลองคิดดูดิถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราชอบเราอยากเป็นมันเราอยากคงอยู่กับมันเนี่ย เราจะมีจุดยืนไว้แล้วเราจะหาตัวตนเราเจอ เราอยากจะมุ่งไปทางนี้เราก็จะทำทางนี้อะไรแบบนี้นะครับเออแล้วก็มาถึงกระบวนการสอนเว้ยวิจัยเนี้ย แนะนำไปเยอะมากเลยนะครับผมจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขามันควรจะเพิ่มโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงออก การแบ่งปันความคิดการรับฟังความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการเรียนวิชาสถาปัตยกรรมเนี้ยเพื่อที่จะสะท้อนถึงผลกระทบหรือว่าทางเลือกที่เกิดขึ้นกับตัวนักศึกษานะครับ การเล่าเรื่องราวหรือว่าความคิดของนักศึกษาเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญในการสะท้อนถึงตัวตนของนักศึกษาคนนั้น รวมถึงเส้นทางการสร้างความเป็นมืออาชีพในการประกอบอาชีพสถาปนิกด้วย เออคือ การสะท้อนกลับอ่ะมันเหมือนกับเป็นคีย์นะครับสะท้อนกลับนี่คือสะท้อนทางความคิดนะไม่ใช่เอากระจกมาส่องกันนะครับ สะท้อนกลับทางความคิดเนี่ยมันคือคีย์ลัดของการสร้างตัวตนของนักศึกษาเลยก็ว่าได้เนาะแบบ พอเวลาเราเรา present ไปใช่ไหมอาจารย์ comment กลับมาเนี่ยมันก็สะท้อนกลับมาให้เราคิดว่าเออสิ่งที่เราคิดไปนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะครับ เพราะงั้นตอนเราเรียนเนี่ยการเสนอความคิดหรืออธิบายความคิดใส่อาจารย์เนี่ย ก็ทำไปเลยนะครับทำบ่อยๆเนาะแล้วก็ฟังความเห็นเขากลับมา คือจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็ว่ากันอีกทีเนาะแต่ว่า ไอการสะท้อนความคิดเนี่ยมันก็อยู่ที่อาจารย์คนนั้นด้วยเนาะถ้าอาจารย์เขาเป็นกลางเขาไม่ bias เนี่ยยังไงเราก็ได้อะไรกลับมาคิดนะครับแต่ถ้าอาจารย์เขา bias เนี่ยมันก็ยากหน่อยเนาะแต่ไม่มีหรอกไม่มีอาจารย์ไหนเขา bias หรอกเนาะถ้าเขาเป็นอาจารย์นะครับ อย่างที่สองเลยคือสถาบันการศึกษาเนี่ย ควรสนับสนุนให้เกิดบรรยากาศของการถกเถียงกันอย่างอิสระเว้ยเออแล้วก็เกิดความโปร่งใสกันมากที่สุด คือในการเรียนการสอนหรือการประเมินเนี่ย มันต้องให้มันรู้มากที่สุดเลยให้นักศึกษารู้ที่สุดเลยว่าทำไมเขาถึงได้การประเมินแบบนี้ได้เกรดนี้เพราะอะไรกระบวนการเหล่านี้มันทำให้นักศึกษาเนี่ยค้นหาหรือว่าสะท้อนความคิดเข้ามาปรับปรุงตัวเอง ได้มากขึ้นนะครับได้ค้นหาตัวเองได้มากขึ้นนะเนาะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าเราสอนแบบมุ่งเน้นให้นักศึกษาเป็นสถาปนิกแบบนึงอ่ะ แต่นักศึกษาที่มีพฤติกรรมนอกเหนือจากเส้นทางที่สถาปนิกควรจะเป็นตามหลักสูตรนั้นวางไว้เนี่ยเขาคนนั้นก็ไม่ควรถูกกดไว้หรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับพวกเขาเนาะ มันจะเป็นการดับฝันหรือว่าดับความคิดไม่มีการสะท้อนกลับไม่มีการค้นหาตัวตนต่อไปอย่างเงี้ยมันก็แย่นะครับ แต่ในทางกลับกันนะนะนักศึกษาที่มุ่งสู่เส้นทางสถาปนิกอาชีพแบบแบบตรงตามหลักสูตรเป๊ะๆเนี่ยหรือยึดถือ ความเป็นสถาปนิกดาวเด่นมาแต่แรกเริ่มนะในการพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วยิ่งไปอวยเขาเนี่ยเขาก็จะยิ่งลดความอยากในการค้นหาตัวเองลงใช่ไหมเออสุดท้ายมันต้อง balance นะครับ อาจารย์ก็ต้องใช้พลังมากหน่อยแหละในการแนะนำในการคอมเมนต์เนี่ยแต่มันก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อย่างที่สามนะครับการจัดการเรียนการสอนเนี่ยที่เน้นไปที่ทำให้เกิดความร่วมมือกันเนี่ย เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าสถาปนิกมันไม่ได้สถาปนิกจริงๆนะครับ Real Architect เนี่ย เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จได้ตัวคนเดียวเนาะมันได้จากเพื่อนได้จากเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าความสำคัญของความเป็นตัวตนเนี่ยลดน้อยลงเลยนะไม่ใช่นะไอความเป็นตัวตนเหล่านี้มันผลักดันให้สถาปนิกเนี่ยนำความคิดของตัวเองออกมาสู่งานสถาปัตยกรรมจริงใช่ไหม ซึ่งมันเป็นการสร้างความมั่นใจสร้างการยืนยันความเชื่อของตัวเราเองด้วยเราก็ต้องทำงานเป็นทีมแหละแต่เราก็ต้องมีความเป็นตัวตนของเราด้วยนะครับ อย่างที่สี่ในขณะที่นักศึกษาก้าวข้ามผ่านรั้วมหาวิทยาลัยออกไปเพื่อไป ประกอบอาชีพไปทำงานอะไรเงี้ย มันมีโอกาสอย่างสูงมากๆเลยที่นักศึกษาต้องปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเข้าสู่สายอาชีพนะครับ จังหวะนี้อาจารย์ต้องมานะครับต้องมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเหล่านี้เนาะแล้วก็สามารถ ชี้นำแล้วก็มอบโอกาสที่มากเพียงพอเพื่อที่จะให้เกิดกระบวนการสร้างตัวตนของนักศึกษามากขึ้นนะครับ ก็ Doing Being Becoming Belonging อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วอย่างที่ห้าเลยพวกใบประกอบวิชาชีพที่ใช้เทียบคุณสมบัติของสถาปนิกนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีในการอ้างอิงเนาะเป็นจุดอ้างอิงในการพัฒนาความเป็นมืออาชีพนะครับแต่ว่ามันต้องถูกผสานเข้ากับการเรียนการสอนแล้วก็สร้างตัวตนให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่ checklist เฉยๆใช่ปะกลายเป็นรายการตรวจสอบเฉยๆเนี่ยสถาปนิกจะกลายเป็นหุ่นยนต์กันหมดนะนะ ห้าอย่างนี้นะที่เขาแนะนำมานะครับที่ผมสรุปจากเล่มนี้เนาะในการจัดการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็เขายังบอกถึงความเป็นห่วงมาอีกสองข้อด้วยกันคือ ข้อหนึ่งเนี่ยคือสภาพจิตใจนักศึกษาการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันมาพร้อมกับความกังวลแล้วก็ความไม่สบายใจเสมอเนาะ ซึ่งการศึกษาแบบเดิมเนี่ยมันไม่สามารถทำให้นักศึกษาตัดสินใจได้ว่า ส่วนไหนของการเรียนที่ต้องจริงจัง ส่วนไหนเป็นส่วนประกอบกันแน่ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันไม่ควรถูกมองข้ามใช่ปะอาคารอาจารย์เนี่ยควรจะต้องชี้แจงแล้วคณะเนี่ยก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เกิดความเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้ได้นะครับในทางกลับกันถ้านักศึกษาคิดว่าความเป็นปริศนาของการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ตัวนักศึกษาเองเนี่ยจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเองอยู่เสมอ เพราะงั้นชุมชนสถาปัตยกรรมเนี่ยควรจะช่วยเหลือการคลี่คลายปริศนาเหล่านี้เนาะอย่างตรงไปตรงมานะครับ เรื่องไหนสำคัญเรื่องไหนคือส่วนประกอบเนี่ยอาจารย์กับนักศึกษาแค่นี้มันเป็นคนบอกไม่ได้หรอกแต่ต้องคนคนทั้งหมดในวงการเนี่ยแหละมันต้องช่วยกันหาว่าว่าอะไรจริงๆที่จำเป็นต่อความเป็นสถาปนิกนะครับความเป็นห่วงที่สองก็คือว่าการย้ายสายงานของนักศึกษา เออมัน ก็มันเกิดความสับสนในการเรียนน่ะหรือว่าโดนการตลาดบอกมาหรือว่ารังเกียจสังคมสถาปนิกมากๆอะไรเงี้ย ในวิจัยนี้เขาให้คำแนะนำว่ามันมีความยืดหยุ่นในการประกอบอาชีพอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ละทิ้งเส้นทางสถาปนิกไปเนาะเราอาจจะไม่ได้เป็นสถาปนิกสายหลักเต็มตัวแต่เราเป็นสถาปนิกอยู่นี่แหละแต่เรามีความยืดหยุ่นมากกว่าสถาปนิกสายหลักอย่างที่เราเคยเรียนกันนะครับ แต่เช่นเคยเนาะ ปัญหามันจะตามมาด้วยสภาพจิตใจของนักเรียนเนี่ยที่จะต้องหาให้เจอว่าไอ้ความยืดหยุ่นหรือว่าสิ่งที่ตัวเองจะไปยืนอยู่ยืนหยัดบนเส้นทางเหล่านี้คืออะไร อ่า เป็นไงเข้มเข้มไหมแต่เราพอเก็ตไอเดียกันไหมเนี่ยว่าเราคุยอะไรกันอยู่ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับคือว่าความเป็นสถาปนิกเนี่ย มันมีความลึกลับอยู่มากพอดูเลยทีเดียวมันทำให้การสอนเนี่ยยากเนาะยากมากเลยใช่ไหมเท่าที่เราฟังฟังมาเนี่ยสิ่งสำคัญสุดเลยนะคือการทำจนกระทั่งกลายเป็นการคงอยู่ Doing Being Becoming Belonging เนี่ยไอ้สี่คำนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะสถาปนิกเราเป็นนักคิดใช่ไหมครับ เรามีความหลงไหลในสถาปัตยกรรมเหมือนกันเนาะ แต่เราแสดงมันออกมาแตกต่างกันใช่ปะ เราไม่ใช่ปลากระป๋องนะครับที่มันเหมือนกันทุกกล่องใช่ไหมล่ะ เออเพราะงั้นการสอนมันเลยต้อง เพราะงั้นการสอนเนี่ยมันเลยต้องปรับตามคนคนนั้นน่ะแล้วอัตราส่วนอาจารย์กับนักเรียนมันเลยน้อยใช่ไหมถ้าเทียบกับคณะอื่นๆนะครับ คือถ้าเป็นธุรกิจที่ทำกำไรจากจำนวนนักศึกษาก็บอกเลยว่าไม่คุ้มทำ <laughs> นี่ผมสอนอยู่ในสาขาที่หาทางรวยได้ยากแล้วเนี่ยโอ้ยังไงผมก็ทู่ซีสอนต่อไปเนาะ <laughs> ถ้าในมุมมองของพวกเองอ่ะ ถ้าฟังมาถึงตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจได้อะไรไปบ้างผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าเองคิดว่า พอเองรู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยเองจะทำยังไง ตอนนี้เลยเนี่ย เองจะตัดสินใจทำอะไรหรือพรุ่งนี้ ถ้าไปตรวจแบบกับอาจารย์แล้วเนี่ยจะไปคุยอะไรกับเขา เพื่อให้การตรวจครั้งนั้นเนี่ยมันสะท้อนความคิดกลับมา เพื่อไปค้นหาตัวตนของตัวเองต่อไป อ่าเก็บไว้คิดนะลองเก็บไปคิดดูนะครับคิดแล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังด้วยเผื่อผมได้ไอเดียในการสอนใหม่ๆนะถือว่าช่วยผมหน่อยวะวินวินยังไงก็ไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วเนาะ เออเฮ้ยผมลืมเล่าไปแม่งมีทีเด็ดอยู่อันนึงเว้ยทักษะที่สถาปนิกฝึกอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา แล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ด้วยนะในปัจจุบัน วิจัยเนี้ยเขาบอกว่าทักษะการเล่าเรื่องเว้ย storytelling หรือในตอนเรียนเนี่ยก็ตอนพวกจูรี่ใช่ไหมพวก present อะไรพวกเนี้ย เราใช้ตลอดนะครับแล้วเราก็แล้วมันก็ไอ้ทักษะเนี้ยมันอยู่คู่กับสถาปนิกมาเสมอ มาอย่างยาวนานยิ่งในโลกดิจิตอลด้วยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ปะอินเทอร์เน็ตอ่ะมันเร่งเร้าทักษะนี้มากๆใช่ไหมครับจะมีตัวตนขึ้นมาได้เนี่ยต้อง present ดีๆพูดดีๆเขียนดีๆใช่ไหมเราเป็นนักคิดนะครับ ถ้าเราคิดได้แต่คนอื่นไม่เข้าใจคนอื่นไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็จบอยู่ที่เราใช่ปะล่ะทักษะการเล่าเรื่องเว้ยใช้ได้ตลอดเฮ้อ สถาปนิกนี่มันหลายเรื่องจริงๆนะหลายศาสตร์จริงๆนะครับก่อนจะจบเนี่ยยังจะแถมอีก <laughs> ก็วันนี้แค่นี้แหละสวัสดี